กรณีการไปพบศพ3พ่อแม่ลูกและลูกวัยเพียงแค่7ขวบเท่านั้นในรถกระบะและถูกผ้าคลุมอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
ครับ อืม
เดี๋ยวเราจะได้เรียงเหตุการณ์นี้เพราะมันมีพิรุธมากมายนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเปิดแชทกันด้วยเป็นข้อความ
ถูกต้องครับ
SMS น่าสงสัยแต่ทีเนี้ยทีมข่าวช่อง8จะพาไปดูภาพในชุดสุดท้ายเป็นภาพความสุขของพ่อแม่ลูกที่กำลังออกจากบ้าน
อืม
ก่อนที่ทั้ง3คนนั้นจะไม่ได้กลับมาอีกค่ะ
ครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านของพ่อแม่ลูกนี้นะคะ
คือหนุ่มน้อยยังบอกใส่ชุดอะไรนะไดโนเสาร์
ชุดไดโนเสาร์อ่ะ
เหมือนจะไปเที่ยว
ใช่
แล้วโบกมือให้วงจรปิดบอกหล่อไหมจ๊ะเออ
เนี่ยค่ะ
เออนี่
ดูยังร่าเริงอยู่เลยนะ
ใช่ใช่
นี่ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าทั้ง3คนคนเป็นพ่อคือนายวงศกรคนเป็นแม่คือนางสาวนันทการและก็ลูกชายวัยกำลังร่าเริงเลยนะคะ7ขวบ กำลังออกจากบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรตอนค่ำถ้าดูจากเวลากล้องวงจรปิดนะคะ 18:36 น.
อืม
ของวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคมพูดง่ายๆคือหลังวันเด็กเพียง1วันน่ะ
อืม
โดยขับกระบะคันนี้เป็น Isuzu D-Max ทะเบียนกไก่นหนู 1739 กำแพงเพชรน้อง7ขวบใส่ชุดไดโนเสาร์โบกไม้โบกมือพูดกับกล้องวงจรปิดที่บ้านหล่อไหมจ๊ะเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมชัดเจนนะคะทีนี้อย่างที่เราบอกไปค่ะเป็นภาพสุดท้ายที่เห็นครอบครัวนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเพราะหลังจากคลิปนี้ นี่หล่อไหมจ๊ะ
อืม
น่าเอ็นดูนะ
ครับ
หลังจากนั้นเช้าถัดมาค่ะวันจันทร์ที่ 13 มกราคมซึ่งน้อง7ขวบก็ต้องไปโรงเรียนครูแชทไปหาคุณแม่คุณแม่นันทการถามว่าน้องไม่มาโรงเรียนน้องเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะพี่แจนคือชื่อเล่นของคุณแม่
อืม ครับ ครับ
แม่ไม่อ่านแชท
นี่ไงมีแต่คนส่ง
ใช่
9:23
ใช่ค่ะ
แล้วก็บ่ายโมง 23อีกวันหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ
วัน้ถัดมาถามทั้งวันจันทร์แล้วก็วันพุธ
โอ้
เนี่ยค่ะ
ขามา2 วันเลย
พี่แจนไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออ เออ
เนี่ยค่ะเป็นข้อความวันพุธที่ 15 มกราคม
ครับ
แม่ก็ไม่อ่านอีกค่ะญาติๆก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันจนสุดท้ายต้องประกาศตามหาทางโซเชียลและก็อีกทางหนึ่งคือไปแจ้งความคนหายที่สภ.คลองขลุง จนล่าสุดคุณผู้ชมค่ะผ่านมา1เดือนเมื่อวานนี้ตอน 11 นาฬิกา ตำรวจสภ.คลองขลุงได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่าไปพบกระบะต้องสงสัยคลุมผ้าขาวจอดอยู่ในบ้านร้างริมถนนพหลโยธินขา ขึ้นหมู่ 10 ตำบลคลองขลุง โดยเจ้าของบ้าน หลังนี้เป็นบ้านร้างนะคะก็ทราบชื่อเจ้าของก็คือนางสำเนาหลักหินอายุ
ครับ
59 ปีเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยไม่มีใครอยู่มาเป็น 10 ปีเพราะว่าน้ำท่วมบ่อยเขาก็เลยย้ายไปอยู่ที่อื่นส่วนชาวบ้านที่เข้าไปเจอรถคันนี้ เขาเป็นคนเหมือนดักหนูอะ
อ่าอ่า
หาหนูนาหนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขากำลังไปดักหนู เขาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมแมลงวันมันตอมเยอะเลยเป็นฝูงแล้วก็มีกลิ่นเหม็นโชยมาค่ะเขาก็เลยเดินไปจุดใกล้ๆมาตามกลิ่น
อืม
รถเจอรถคันนี้มีผ้าคลุมเขาก็เลยเปิดดูป้ายทะเบียนปรากฏว่าป้ายทะเบียนไปตรงกับกระบะของผู้สูญหาย
อ๋อ ครับ อืม
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะก็เลย มีทั้งนิติเวช
ครับ
มาถึงตรวจสอบในที่เกิดเหตุเลยค่ะเปิดผ้าคลุมออกเจอศพอยู่ในรถจริงๆที่นั่งข้างคนขับเป็นศพของคนเป็นแม่
อืม ครับ
แล้วสภาพสลดใจมากๆนะคะเพราะผู้เป็นแม่กำลังกอดศพของลูก
อืม โอ้โห
ส่วนด้านหลังเป็นแคปหลังคนขับไปเจอศพคนเป็นพ่อนอนเหยียดยาวอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูจุดที่ไปพบศพในรถหน่อยนะครับตามกราฟิกที่นำเสนอเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยสภาพแบบนี้เลย
เนี่ย ลูกเอนไปที่แม่แล้วแม่กอดอยู่แบบนี้นะครับนั่งกอดลูกที่เบาะหน้าด้านซ้ายคือเบาะคนนั่ง นะฮะ นี่ฮะนี่คือสภาพศพที่ไปเจอ ตัวพ่อเนี่ยนอนเหยียดยาวอยู่เบาะหลังเหมือนโดนเคลื่อนย้าย
อืม
เหมือนโดนเคลื่อนย้ายแบบนี้คุณพ่อชื่อวงศกรหนุ่มวัยเพียงแค่37 ปีนะครับทีนี้สภาพก็คือเน่าเปื่อยแล้วล่ะเนื้อก็เริ่มยุ่ยแล้วนะครับบางจุดก็เริ่มแห้งแล้วเนี่ยก็ค่อยๆเคลื่อนร่างน้องออกมาเริ่มจากน้อง7 ขวบก่อน
ค่ะ
แล้วก็เป็นศพคุณแม่นะครับแล้วก็ศพคุณพ่อ ทีนี้ไปเจอหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่รถนัดหนึ่ง แล้วทางกระจกด้านหน้าฝั่งซ้ายคือฝั่งคนนั่ง
อืม
ฝั่งแม่เนี่ยนะฮะมีรูกระสุนอยู่
อืม
อันนี้คาดว่าน่าจะยิงเข้ามา
ยิงจากข้างนอก
ใช่ ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรพลตำรวจตรีโอภาสคงเมืองเนี่ยสันนิษฐานแบบนี้เหมือนกันบอกว่าน่าจะมีการยิงมาจากที่อื่นแล้วนำศพซุกรถขับมาจอดทิ้งคือคนร้ายเหี้ยมมากคุณผู้ชมเพราะถ้าเราดูแผนผังเมื่อสักครู่นี้ เราเห็นว่าศพพ่อซึ่งจริงๆต้องเป็นคนขับรถเนาะโดนเคลื่อนไปอยู่ตรงแคบแสดงว่าคนร้ายทำเขาตายแล้วแบบโหดเหี้ยม
ค่ะ อืม
ยังใจกล้ามาขับรถเขามาจอดทิ้งตรงจุดนี้อีกแล้วเอาผ้าใบมาคลุมเอาไว้ โอ้โหนี่โหดเหี้ยมมากนะครับ และสลดใจยิ่งชันสูตรยิ่งสลดใจ แม่เด็กถูกยิงเข้าขมับซ้ายทะลุขวา และลักษณะคือกอดลูกเอาไว้อะ
อืม
แล้วลูกนี่แบบโหเด็ก7 ขวบคุณไปตีท้ายทอยเด็กอะ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากจุดนี้นะครับ ส่วนศพพ่อนะฮะจุดที่เจอคือเบาะไปเจอด้านหลังถูกไหมยังไม่ทราบสาเหตุเนื่องจากอะไรครับสภาพเปื่อยเน่า
อืม
คุณพ่อนี่เปื่อยเน่าแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้การตั้งไว้3ประเด็นเรื่องปล่อยเงินกู้เพราะว่ามีธุรกิจเกี่ยวกับเงินกู้ มีการพัวพันยาเสพติดหรือไม่หรือจะเป็นเรื่องของชู้สาว ผู้ตายนะครับมีการโทรศัพท์คุยกับใครก่อนหรือไม่ต้องตรวจสอบเรื่องของโทรศัพท์นะครับ นี่ทีมข่าวช่อง8ก็คือพยายามจะเจาะเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ยนะฮะก็ได้ไปคุยกับหลายต่อหลายคนเลย
ค่ะ ซึ่ง ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมเราได้ไปคุยกับญาติของครอบครัวนี้เขาบอกว่าครอบครัวของคุณวงศกรกับคุณนันทการผู้ตายเนี่ยเขาประกอบธุรกิจส่วนตัวขายเสื้อผ้าแล้วก็มีธุรกิจก็คือปล่อยให้เช่าเครื่องเสียงเครื่องไฟตามงานต่างๆและอาชีพหนึ่งค่ะก็คือปล่อยกู้นอกระบบ ซึ่งเราก็ได้หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ครอบครัวนี้ไปกดเงินที่ตู้ ATM คุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมๆกันเป็นภาพของช่วงค่ำวันที่
ฮะ
12 มกราคมนะคะ
ครับ
นี่อันนี้คือมันเป็นวันเดียวกับที่ออกจากบ้านถูกไหมวงจรเดียววันเดียวกันเลย
ใช่ฮะ
12 มกราคมหลังวันเด็ก 1 วันทั้ง 3 คนขับรถกระบะไปกดเงินที่ตู้ ATM กดเสร็จก็ขับกลับบ้านแต่ไม่ถึงบ้านก็วนรถออกไปแล้วญาติก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ ส่วนเรื่องวงแชร์ตอนนี้ญาติบอกไม่รู้เพราะเขาก็ไม่เคยเล่าด้วยรู้เพียงว่าปล่อยเงินกู้นอกระบบทำมา 5 ปีแล้วตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นแต่ก็ไม่รู้ว่าปล่อยให้ลูกหนี้คนไหนบ้างและกี่คน ญาติยังให้ข้อมูลอีกด้วยนะคะว่าปกติแล้วผัวเมียคู่นี้ชอบใส่สร้อยคอทองคำและกำไลข้อมือทองคำ2 คนรวมกันน้ำหนักไม่ต่ำกว่า10 บาท และที่สำคัญปลายปีที่แล้วคือปี 67 มีโจรขึ้นบ้านของ2 คนนี้
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นค่ะ ตอนมาดูศพญาติยอมรับเลยว่าพยายามมองทรัพย์สินที่ติดตัวมา
อืม
เอ๊ะทำไมไม่มีเลยนะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ทองหรือเปล่าหรือทองนั้นโดนขโมยไปเป็นการตั้งข้อสังเกตของ ญาติญาติ
แต่ชิงทรัพย์เนี่ยต้องฆ่ากันอย่างเงี้ย
แล้วเด็กเกี่ยวอะไรอ่ะ
เด็กด้วย ใช่ไหมฮะอันนี้ก็น่าสงสัยนะครับเราคุยต่อเนื่องฮะชาวบ้านในพื้นที่อยู่ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสักกิโลเมตรหนึ่งนะครับคาดว่าไอ้จุดเนี้ยเนี่ยนะฮะ น้องนัดไปคุย น่าจะเป็นจุดสังหาร
ค่ะ
แล้วค่อยขับรถมาทิ้ง
อืม
เพราะชาวบ้านตรงนี้เขาบอก12 มกราคือวันที่เห็นวงจรปิดเนี่ยเขานอนค้างที่เถียงนาประมาณ2 ทุ่มเขาเห็นแสงไฟรถกระบะขับเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าสภาพรถมันเป็นยังไงไม่รู้สีไม่รู้อะไรด้วยใช่คันที่เจอศพหรือเปล่าอันนี้ชาวบ้านบอกไม่รู้แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่ง ได้ยินเสียงเด็กร้อง มีเสียงผู้ชายตะโกนเงียบๆรีบขึ้นรถไปเลย
อืม
มีเสียงผู้หญิงพูดว่าไปดูเขาก่อน แล้วก็มีเสียงผู้ชายพูดมาอีกคุณผู้ชมครับบอกว่าแค่นี้มันไม่ตายหรอก แล้วก็ขับรถออกไป
อืม
นี่ฮะ เห็นไหมชายปริศนาเงียบๆเลย
อืม
รีบขึ้นรถอันนี้ไม่รู้ข่มขู่ใคร
ค่ะ
ผู้หญิงปริศนามาด้วยกันหรือเปล่าไม่ทราบบอกไปดูเขาก่อนคนเดิมผู้ชายบอกแค่นี้มันไม่ตายหรอกนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาได้ยิน สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่ชาวบ้านได้ยินนะตั้งแต่เสียงปืนนัดหนึ่งเสียงผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนะรวมๆแล้ว20 นาทีคุณผู้ชมครับไม่นานมีมอเตอร์ไซค์ขี่ออกมานะครับแต่ไม่รู้เป็นใครมากับรถกระบะหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ รุ่งขึ้นเขาตื่นปุ๊บไปเจอจุดนั้นฮะเดินไปดูเจอรอยหยดเลือดเลือดอยู่2หยด เหมือนกับมีรอยลากขาที่พื้นเจอกระสุนปืนอีก1นัดที่ยังไม่ได้ใช้งานด้วยนี่นะครับ นี่เลยก็เลยสันนิษฐานว่า คนร้ายก่อเหตุใช่มอเตอร์ไซค์คันนั้นหรือเปล่า
อืม
ประกบมา
ค่ะ
แล้วก็มายิงนะครับใส่รถจนโดนคุณ ณัฐการผู้ตายอ่ะ
ค่ะ
คุณแม่นันทการเนี่ยนะครับ
อืม
ณตรงนี้น่าจะเป็นจุดฆ่าแล้วมีการยกร่างตัวสามีไปไว้เบาะหลัง
อืม
ลูกก็ตายแล้วก็เลยขับไปทิ้งไว้อีก1 กิโลเมตรหรือเปล่า
โอ
โอ้โหนี่คือต้นเรื่องทั้งหมดคุณผู้ชมฮะน่าสนใจมากนะครับ
้ ใช่
คุณผู้ชมฮะเราพยายามจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคดีโหดที่ไปเจอศพ3พ่อแม่ลูก
ค่ะ
นะฮะไปถูกทิ้งเอาไว้แล้วก็เน่าเปื่อยแล้วแบบนี้นะฮะเมื่อสักครู่ได้เห็นต้นเรื่องไปแล้วไปเจอเหตุการณ์ต่างๆทีนี้มันก็มีเขาเรียก หลายอย่างที่เชื่อมโยงอย่างกรณีหนึ่งเป็นไปได้หรือไม่เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตไปได้ข้อมูลล่าสุดมาว่าคุณวงศกรคนเป็นพ่อกับคุณนันทการคนเป็นเมียเนี่ยคนแม่เนี่ย
ค่ะ
ที่เสียชีวิตนะครับไปเปียร์แชร์ได้
อา
แล้วยอดสูงมากนะฮะ1,50,000 บาทจากเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก็มีการแจ้งความกันไปเมื่อ1 เดือนก่อนเราก็เลยไปสืบค้นจะไปเจอข้อความนะครับใน Facebook ของสาวรายหนึ่ง วันที่2 กุมภาพันธ์
เป็นแชร์วงใหญ่มากเลยนะ
นี่นะฮะ
โอ้โฮเป็น
หนูที่แบกยอดวงศกรอยู่วงศกรชื่อตรงกับคนตายเดือนละ 150,000 หนูตามยอดใครขออภัยนะคะช่วงนี้ใช้เงินมากจริงๆค่ะ7 หลักนะคะขออภัย มันก็สอดคล้องกันเหมือนกับว่าเขาไปเปียมา1,50,000เนี่ยแล้วต้องจ่าย เดือนหนึ่งเนี่ย
150,000 150,000
150,000 ซึ่งก็ยอดสูง
ใช่
แบบนี้นะครับจนกระทั่ง เมื่อวานนี้ทราบข่าวการเสียชีวิตของวงศกร โพสต์เดียวกันนี้เลยครับ เปลี่ยนเป็นไว้อะไรคือ RIP แจงใหม่และลูกชาย7 ขวบด้วยแจงคือเมียใหม่คือวงศกรแล้วก็ชื่อของน้องวัย7 ขวบนะครับ เราพยายามจะตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องการเปียชงเปียแชร์เกี่ยวข้องอะไรไหมทีมข่าวติดต่อไปต้นโพสต์นะครับเธอบอกว่าเธอไปพบตำรวจแล้วลองไปฟังเธอครับ
มูลหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ ยังไงนะคะพี่
ไม่สะดวกค่ะ
อ๋อถ้าเป็นข้อมูลตรงนี้ที่พี่โพสต์ไปอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะที่ว่ามีการติดพี่
ให้การกับตำรวจไปหมดแล้วค่ะ
อืม อ๋อไม่สะดวกโอเค มีข้อมูลหน่อย
คุณผู้ชมฮะ เราโทรศัพท์ไปเมื่อสักครู่เธอไม่สะดวกจะคุยแต่เธอก็บอกว่าเธอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วนะครับ
ยังไงนะคะพี่ ถ้าเป็นข้อมูลตรงนี้ที่พี่โพสต์ไปอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะที่ว่ามีการ
อันนี้คือเท้าแชร์ นะฮะที่เธอบอกว่า ต้องจ่ายเดือนละ 150,000 สำหรับครอบครัวนี้นะครับ
อืม ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปมด้วยคุณผู้ชมแต่ทีนี้เราไปเข้าไปดูใน
อืม ไม่สะดวก
Facebook ของทางผู้ตายนะคะมันมีจุดที่น่าสังเกตว่าเอ๊ะครอบครัวนี้เขามีทุกข์อะไรหรือเปล่าหรืออะไรไปจับอารมณ์ความรู้สึกหน่อยพบว่านายวงศกรผู้ตายโพสต์รูปภาพ3คน พ่อแม่ลูกเนี่ย
พ่อแม่ลูก อืม
แล้วข้อความเนี่ยค่ะติดแฮชแท็กว่าของขวัญวันเด็ก
อืม อืม
ขอบคุณลุงผู้ใหญ่ขามไส้กรอกไข่ม้วนเฟรนช์ฟรายทอดหน้าบ้านเลยซึ่งครอบครัวเขาดูมีความรักใคร่และดูอบอุ่นกันด้วยนะคะเหมือนทำกิจกรรมร่วมกันมาโดยตลอดเนี่ยทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
ส่วนชนวนเหตุและก็ความสัมพันธ์ของครอบครัวที่แท้จริงนั้น ต้องถามบุคคลใกล้ชิดค่ะแล้วเมื่อวานนี้ตำรวจมีการเรียกน้องชายของผู้ตายซึ่งเป็นน้องของ ฝ่ายหญิง คุณผู้ชม ก็คือตำรวจเรียกนายบอลค่ะนายบอลนะคะ เป็นน้องชายของผู้ตายฝ่ายหญิงมาให้ข้อมูลบอกว่าก่อนพี่สาวกับครอบครัวจะหายออกจากบ้านได้มีข้อความหนึ่งนะคะทางโทรศัพท์ส่งข้อความทาง SMS เป็นข้อความสั้นๆ2ข้อความ
ครับ
แต่ข้อความที่ส่งมานั้นไม่ใช่เบอร์พี่สาวค่ะ
อืม
มันแปลกก็คือข้อความหนึ่งบอกว่าให้ไปลาโรงเรียนให้หลานชาย โดยใช้คำว่าไอ้อ้วน
อืม
คุณผู้ชมเดี๋ยวได้โทรศัพท์เดี๋ยวจะโทรกลับพี่มารอเอาตังค์ลาโรงเรียนให้ไอ้อ้วนด้วยไอ้อ้วนก็คือลูกชาย7 ขวบซึ่งปกติแล้วน้องชายคนนี้บอกว่าพี่สาวไม่ได้เรียกลูกชายว่าไอ้อ้วนมันแปลกๆ
ครับ อืม อืมอืม
การเรียกนะคะหนึ่งเรื่อง
อืม
แล้วนอกจากนี้ค่ะเพจดังก็ให้ความสนใจกับคดีนี้มากคุณผู้ชมเจ๊ม้อยวีพลัสค่ะแชร์ข่าวนี้บอกว่า คือต้องไขข้อความปริศนา หลังจากนั้นก็แชร์ข่าวนี้ออกไปชาวเน็ตเข้ามาจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ข่าวนี้ถึงข้อพิรุธเยอะแยะเลยนะคะเขากลัวใจว่าเฮ้ย
ครับ
อาจจะเป็นฝีมือคนใกล้ชิดของครอบครัวนี้หรือเปล่าเฮ้ยมันดูแปลกๆนะอันนี้ชาวเน็ตนะคุณผู้ชมแต่ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะคะเดี๋ยววันนี้ทีมข่าวได้รับหลักฐานข้อความทั้งหมดนี้แล้วพร้อมกับเบอร์ปริศนาที่ส่งเข้ามายังมือถือ
อืม ครับ ครับ
ของน้องชายผู้ตายฝ่ายหญิง
เบอร์โทรระบุชัดเจนว่าใช้เบอร์นี้ส่ง SMS มาเมื่อสักครู่คุณเจี๊ยบอ่านคร่าวๆไปแล้วพาไปดูข้อความที่ละเอียดที่มาจากโทรศัพท์โดยที่ไม่รู้ว่าเบอร์ใครนะ
ค่ะ
แต่ทำทีเหมือนกันว่าเป็นคุณแจงก็คือพี่สาวเขาเนี่ยส่งมาให้เดี๋ยวพาไปดูข้อมูลละเอียดละเอียดหน่อยนะครับแล้ว SMS เนี่ยส่งมา 17 มกราคมโชว์เบอร์โทรขึ้นมาหมายความว่าหลังจากที่ครอบครัวนี้หายไป 5 วันนี่คือข้อความแบบเต็มๆฮะพี่แจงนะ ไปแจ้งความทำไมเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่โต พี่มาทำธุระกับพี่ใหม่ มันมารอเอาเงินที่อยู่ตีนเขาพรุ่งนี้ตอนค่ำๆก็กลับแล้วดูบ้านด้วยนะ ตื่นเปิดร้านด้วยบอกพ่อด้วยไม่ต้องห่วงทางนี้ เขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลยต้องพิมพ์ฝากข้อความนี้ให้คนอื่นส่งออกไปส่ง ไม่ต้องให้ใครรู้นะว่าพี่มาทำอะไรกัน ไปถอนแจ้งความเลย เดี๋ยวพี่ใหม่จะโดนตรวจสอบการเงินเอา นี่คือข้อความที่ระบุว่าคุณแจงเป็นคนส่ง
พี่ใหม่ก็คือผู้ชายนะคนตาย
อันนี้ข้อความแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกข้อความหนึ่งนะครับ นี่นะฮะอ่านแล้วก็ลบด้วยไม่ต้องติดต่อกลับมานะพรุ่งนี้ได้โทรศัพท์คืนเดี๋ยวโทรไปเอง คุณผู้ชมครับ นี่นะฮะน้องชายผู้ตายพยายามพิมพ์กลับไปว่าไม่ต้องบอกใช่ไหมแต่ข้อความมันส่งไม่ได้แล้ว ส่งไม่ไป เนี่ยนะฮะ มันอาจจะทำให้ไปสอดคล้องกับที่เอ๊ะทำไมน้องชายผู้ตายเนี่ยน้องชายคุณแจงถึงลบบางข้อความ มันเป็นที่พี่สาวส่งมาบอกให้ลบใช่ไหมอันนี้ก็ข้อสังเกตหนึ่ง หรือถ้าคิดกันแบบไปกันสุดขั้วเนี่ย
สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ทั้งหมดเป็นแผนอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับทีนี้เรามีเบอร์โทรศัพท์แล้วใช่ไหมว่าเบอร์ส่ง
Sorry.
SMS ทีมข่าวโทรศัพท์ไปเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปยังเบอร์มือถือเนี่ยแหละนะฮะที่บอกว่าส่งมาให้กับน้องชายคุณแจงเนี่ยอยากจะรู้ว่ามีตัวตนหรือเปล่าถ้ารับสายจะถามเลยพี่เป็นคนส่งข้อความมาให้ไหม ผู้ตายส่งมาเองหรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้ครับ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment.
เป็นไงฮะโทรกี่รอบกี่รอบ
ไม่ติด
ไม่ติดเลย
ทางได้ในขณะ
นะครับคาดว่าน่าจะ เป็น
Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this
เบอร์ที่เหมือนกับเป็นซิมใช้ครั้งเดียว หรือเปล่า แล้ว
โอ้
moment.
ทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย
สงสัยได้นะแบบ
สงสัยได้หรือเป็นซิมเถื่อนหรือซิมที่ไม่ลงทะเบียนซิมนะครับทีมข่าวใหญ่กำลังตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์กับฐานข้อมูลในโทรศัพท์อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็คือไม่พบว่าเบอร์นี้ใช้ทำธุรกรรมทางการเงินทางออนไลน์อะไรด้วยพยายามตรวจสอบทุกช่องทางอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมซึ่ง คดีนี้ทีมข่าวช่อง8เราตามต่อเนื่องนะคะแล้ววันนี้การทำงานของทางตำรวจก็ไม่หยุดนิ่งค่ะเช้าวันนี้ตำรวจสภ.คลองขลุงนะคะและก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมยังจุดที่พบศพก็คือบ้านร้างค่ะที่กำแพงเพชรตำรวจทำการเดินแถวหน้ากระดานเพื่อตรวจสอบหาหลักฐานตามจุดต่างๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นบ้านร้างทั้งสองหลังป่าละเมาะรอบๆบ้านร้างแล้วก็ที่สระน้ำขนาดใหญ่ด้านหลังบ้านร้าง รวมไปถึงที่บ่อน้ำบาดาลค่ะลักษณะคือมันเป็นบ่อที่วางต่อท่อคอนกรีตซึ่งมีความลึกของบ่อประมาณ8 เมตรมีน้ำอยู่ด้านในนะคะ ถ้าดูระดับน้ำเนี่ยประมาณ4 เมตรได้คือครึ่งหนึ่งของบ่อน้ำบาดาลนี้มันมีความสำคัญตรงที่ว่า
ครับ
อยู่ติดกับจุดที่รถกระบะของผู้ตายจอดอยู่
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้รถดูดสิ่งปฏิกูลคุณผู้ชมเนี่ยเหมือนรถดูดซ่วมอย่างเงี้ย
ฮะ
มาทำการดูดน้ำออกจากบ่อค่ะให้หมดเพื่อที่จะตรวจสอบว่า คือด้านล่างมันมีพยานหลักฐานหรืออะไรชิ้นส่วนสำคัญหรือเปล่าหลงเหลืออยู่ในบ่อนี้หรือไม่
เออเขาก็รอบคอบนะ
เนี่ยค่ะ ใช่
เผื่อคนร้ายทิ้งอะไรลงไปหรือไปเจอพวกปืนพวกกระสุนอะไรแบบนี้
ค่ะปรากฏเจออะไรรู้ไหมคะ
เจออะไรฮะ
ไปเจอก้นบุหรี่
เออ
นะคะพอสูบน้ำออกจากบ่อบาดาลเจ้าหน้าที่ไปเจอก้นบุหรี่แต่ว่าก้นบุหรี่นั้นอยู่ในป่าละเมาะค่ะแล้วดันไปเจอหยดน้ำยาบางอย่างซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าหยดน้ำยาอันเนี้ยจะเป็นของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานที่มาตรวจสอบเมื่อวานนี้หรือเปล่าแต่เจ้าหน้าที่เก็บทุกอย่างเอาไว้ใส่ถุงเพื่อนำไปตรวจสอบแล้วค่ะ ขณะที่รถยนต์คันเกิดเหตุนะคะตอนนี้ยังจอดอยู่ที่โรงพักคลองขลุงค่ะเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมส่วนทางคดีเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งหาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายนะคะเพราะว่าคดีนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กระจายกำลังตรวจสอบตามเส้นทางตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็หาหลักฐานอื่นๆตามประเด็นที่ตั้งปมเอาไว้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดเกี่ยวข้องไหมหรือเงินกู้นอกระบบหรือเรื่องชู้สาวไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งค่ะ
อืม
แล้วญาติของผู้ตายตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่จัดงานศพนะคะที่วัดศรีพิรมคาดว่าศพทั้ง3จะเดินทางมาถึงในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ครับทีนี้ตำรวจกำลังก็ต้องเร่งทำงานนะฮะนี่ก็ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมคุยเพิ่มเติมกับทางผู้กำกับการสภ.คลองขลุงครับพันตำรวจเอกรัศลันเกตสิงห์สร้อย เนี่ยนะฮะก็เปิดเผยกับทีมข่าวช่อง8บอกตอนนี้คือมันชัดเจนแล้วล่ะมุ่งไปเป็นฆาตกรรมนะครับแล้วก็ฆ่าจากจุดอื่นนำศพมาทิ้งเอาไว้แบบนี้ มาทิ้งไว้จุดที่เจอรถกระบะ ทีนี้ไอ้ประเด็นมันคืออะไรสาเหตุก็ตั้งไว้หลายเรื่องธุรกิจปล่อยเงินกู้นะครับเพราะว่ามีทั้งปล่อยเงินกู้เขาไปแล้วก็ไปกู้เงินเขามานะครับอันนี้อันแรกสองคือเรื่องของการเปียร์แชร์เมื่อกี้เล่าไปแล้วว่าสามีภรรยาคู่นี้ไปเปียร์แชร์มา
ค่ะ
ยอดสูงมากครับ 1,50,000 บาทวงแชร์วงนี้ได้ข้อมูลจากทางเท้าแชร์แล้วด้วยมี21มือมือหนึ่งคือ 50,000 บาทวันนี้คือวงใหญ่นะฮะ
ค่ะ
และเล่นแพงนะฮะก็จะเรียกบุคคลในวงแชร์รวมถึงตัวเท้าแชร์เนี่ยมาสอบปากคำด้วยเพิ่มเติมนะครับ ส่วนข้อความปริศนา SMS ที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ ตำรวจบอกว่าได้เน้นเรื่องนี้เหมือนกันก็ได้สอบแล้วแต่ยังขอแบบนี้คุณนักข่าวยังไม่อยากจะเปิดเผยรายละเอียดอะไรมาก ข้อความ SMS นะครับที่เหมือนกับทำทีเป็นคุณแจงส่งอะ จากการตรวจสอบญาติเรื่องทรัพย์สินนะฮะรวมถึงสภาพศพผู้ตาย สร้อยคอทองคำสร้อยคอมือทองคำแหวนทองคำ ที่ฝ่ายหญิงติดมาเนี่ยหายไปจากศพ สร้อยของผู้ชายก็หายไปจากศพ ไม่พบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายทั้งสองฝ่ายทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับคาดว่าน่าจะเอาไปด้วยคนร้ายนะ ผู้กำกับการบอกงี้ฮะจากข้อมูล นอกแท้กับทีมข่าวนี้ฮะ เบอร์ปริศนานี้กำลังตรวจเช็คข้อมูลว่าเป็นเบอร์ที่ถูกเปิดในพื้นที่กำแพงเพชร และเบอร์นี้เพิ่งจะเปิดใช้งานเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม
ปลายปีที่แล้วก็คือปี67ใช่ไหม
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางเดือนคือห่างมา2 สัปดาห์เท่านั้นเองแบบนี้นะครับเลยตรวจสอบประวัติของเบอร์นี้มีการโทรเข้าออกประมาณ 1-2 เบอร์เท่านั้นถือว่าตั้งใจเปิดใช้งานโดยเฉพาะเลย
โอ้
ตำรวจบอกว่ากำลังลงไปตรวจสอบบ้านเจ้าของเบอร์แล้ว บอกอย่างนี้นะ
อืม
แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเบอร์ที่แบบซื้อใช้เบอร์บัตรประชาชนคนอื่นซื้ออะไรหรือเปล่าแบบนี้ไงอันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ความเคลื่อนไหวในโซเชียลของครอบครัวสามพ่อแม่ลูกนี้นะคะก่อนที่จะมาพบเป็นศพคุณผู้ชม
ครับ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจก็ต้องแกะรอยจาก Facebook ของผู้ตายด้วยเหมือนกันเพื่อหามูลเหตุทีนี้ล่าสุดค่ะแม่ของหนุ่มเจ้าของโพสต์ที่ทางคนตายก็คือคุณวงศกรเนี่ยผู้ตายฝ่ายชายเนี่ยนะคะที่เขาแชร์เอาไว้ได้ออกมาบอกว่าลูกทำกับข้าวขายที่ปราจีน Facebook ของลูกมีคนติดตามกว่า 150,000 คนค่ะ คือไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับคดีนี้ คุณผู้ชมคะหนึ่งในประเด็นที่ตำรวจ ไม่ข้ามผ่านก็คือแชร์สุดท้ายของคุณวงศกรผู้ตายที่แชร์โพสต์นี้นะคะโดย Facebook ชื่อพิเชษด้วยข้อความที่ระบุว่า ลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยคิดจะโกงใครเพราะรู้ดีว่าชีวิตของคนขี้โกงไม่ว่าจะทำอีกกี่ร้อยอาชีพก็ไม่มีวันเจริญ
ไม่ได้โพสต์เองวงศกรไม่ได้โพสต์เองแต่แชร์โพสต์ของคนอื่น
แชร์มาที่หน้า Facebook ของตัวเองนี่นะคะ
ฮะ
เนื่องจากว่าตำรวจก็มีการจับประเด็นข้อความนี้ล่ะค่ะว่าเอ๊ะมาจากประเด็นเรื่องของการปล่อยเงินกู้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องติดตามเรื่องนี้ด้วยทีนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ตรวจสอบพบว่า Facebook ที่ชื่อพิเชษเป็นชาวอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก็เลยเดินทางไปตรวจสอบพบ คุณสมพร เป็นผู้หญิงนะคะ
ครับ
เป็นแม่ของเจ้าของ Facebook อายุ 54ปีใช่เนี่ย
ก็คือแม่ของพิเชษ พิเชษเกี่ยวอะไรกับวงศกร
พิเชษเกี่ยวอะไรไหมไม่ได้เกี่ยวเหมือนแชร์นะคะแต่ทีนี้เราก็เลยไปถามข้อมูลแม่ของคนโพสต์เพราะเราไปเจอเขาเราไม่เจอคนโพสต์แต่เจอแม่เราไปถามแม่สมพรแม่สมพรบอกอ๋อลูกชายเขาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งที่ปราจีนบุรีเมื่อ3
ครับ
ปีแล้ว ก็ไม่เชื่อว่าลูกชายจะไปเกี่ยวอะไรไม่น่าเกี่ยวเพราะเขาไม่เคยไปกำแพงเพชรในจุดที่พบศพนะคะหลังจากเป็นทหารเกณฑ์ก็ออกไปทำงานรับจ้างที่กรุงเทพก่อนจะผันตัวมาขายอาหารตามสั่งกับเมียส่วนลูกชายเนี่ยเป็นคน เลี้ยงดูนะคะอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์คุณแม่สมพรยังบอกด้วยว่ากรณีคาดว่าผู้ตายก็น่าจะติดตาม Facebook เหมือนเป็นเพื่อนกันใน Facebook ปกติอะค่ะลูกชายมีคนติดตาม 150,000นะคะเนื่องจากว่าเขาชอบโพสต์คำคมเพื่อต้องการรายได้ จาก Facebook ทีนี้ตัวเองก็ยังเคยคุยกับลูกชายว่าเฮ้ยคนตามขนาดนี้ทำไมไม่ทำเรียวล่ะเพื่อ สร้างรายได้ขึ้นไปอีกทางหนึ่งเหมือนกับตอนที่แม่ก็ทำอยู่แต่ลูกชายก็บอกว่าเอาผมไม่มีเวลาต้องทำอาหารขาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรที่ไปเจอ3ศพนั้นแม่เลยยืนยันว่าลูกชายไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเป็นเพียงแค่ผู้ตายเขาก็แชร์ข้อความของลูกแม่ก็เท่านั้นเอง
ที่เขา จะชอบโพสต์คำคมแล้วก็ มันไม่ใช่เฉพาะคนที่เสียชีวิตแชร์นะคนอื่นเขาก็แชร์เยอะแยะบางทีจ้ะเขาจะแชร์คำคมของพิเชษ
ไม่ใช่คนใจร้ายนะ
จ้ะไม่ใช่เขาเคยเป็นทหารเกณฑ์ด้วยเขาออกจากทหารเขาก็ แต่งงานมีครอบครัวเนาะนะลูกชายเขาก็เลี้ยงลูกให้เขาบางที
นี่นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มีเค้าโครงมีเงื่อนงำ
ใช่
มีเรื่องให้ตรวจสอบอีกหลายประเด็นคุณผู้ชมเราติดตามแล้วกันนะครับทีมข่าวช่อง8เดี๋ยวตามเรื่องนี้นะฮะจนกว่าคดีจะคลี่คลายนะ